สวัสดีและสวัสดีนะครับวันนี้เรามาติดฟิล์มเครื่องเล่นไม่ใช่ลุงไม่ได้ไป ลุงไม่ได้ไป ลุงมาดูนี้ก่อนเนี่ยลุงจะทำไอ้เครื่องเล่นติดฟิล์ม ต้องเช็ดก่อนนะครับตรงด้านข้างนะครับฝุ่นเยอะ ฝุ่นมีนิดนึงก็ไม่ได้ นี่คือติดนานแล้วแหละติดได้อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนะแต่ เราจะลอก ฟิล์มธรรมดาออกนะครับ จะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ เราจะใช้ฟิล์มกระจก นี่ครับฟิล์มกระจก เราจะดูว่าตรงกรอบเดิมหรือเปล่า ทุกจุดนะครับ เราใช้เวลาในการติดไม่นานนะครับตัวนี้ ทุกอย่างถ้าตรงแล้วเราก็จะพยายาม ติดฟิล์ม ด้วยงบ เท่าไหร่นะ100 บาท เราติดด้วยงบ100 บาทครับ เครื่องเล่นเราก็ติดเองนะครับทุกอย่างติดเองหมด ไม่มีอะไรที่เราไม่ได้ทำนะครับติดเองทุกอย่าง ถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายนะครับ <laughs> สีเดี๋ยวเราก็ทำสีนะครับ เดี๋ยวดูตรงหรือเปล่า เราต้องพยายามแมปให้มันตรงก่อน ดับแรก นี่ ไอ้ทำอะไรวะ ทำอะไรเติ้ล ลุยตุงกับเป็นซางครับเป็นซางเนี่ยโอ้ยเห็นเขาเห็นตามก็เห็นตามเบิด เห็นเขาทำก็ทำตามหมดเนาะ เองจะไปทำทุกอย่างตามลุงได้ไง เรียนมาเติ้ล อันนี้เป็นฟิล์มธรรมดานะครับมันไม่ใสนะครับไม่เหมือนฟิล์มกระจก เราจะลอกให้มันใสนะครับ เกี่ยวละ จะได้แบบนี้ปึ๊บเราก็ใส่น้ำยา จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ก็ใส่ เขาแถมมาแล้วไม่ใส่ก็เสียความรู้สึกกาวนะครับเราก็เลยต้องใส่ ส่วนมากฟิล์มกระจกนี้ผมติดเองนะไม่น่ายากนะครับฟิล์มพวกนี้ ติดง่ายๆฟิล์มกระจกก็ติดเอง ฟิล์มอันนี้ต้องสะอาดนะครับผ้าสะอาด เราล้างมือมาแล้ว โอ้ ติด ดูใครสนใจอยากติดเองนะครับเราจะพยายามติดให้ดู ติดไม่ยากครับติดง่ายๆ การติดฟิล์ม ต้องเป็นคนใจเย็นหน่อย นี่อันนี้เราก็เช็ดออก พยายามดูแสงก่อนดูว่ามีฝุ่นหรือเปล่า โอ้ย ฝุ่นบางครั้งเราก็ว่าสะอาดแล้วนะ ฝุ่นจอฝุ่นอะไรนะครับ ฝุ่นจอมาก็ไม่ได้ 100% นะครับ จะมีใครดูหรือไม่มีใครดูเราไม่ได้สนใจนะ อย่าไปเล่นน้ำ
เอาเหี้ยตัดจะตัวสัตว์เยอะเหี้ย
ไปหาแม่ไป ไปแล้วนะ
ทำอะไรเติ้ล
ตุ้มไปเอามันไปเนี่ย
เหี้ยแม่งเอ้ยโดนลมสัตว์แม่งเย็ด
เติ้ลมา
ตายแล้วกู โอ้
เปรี้ยว
เอ้ย
ต้นอย่างคือ หลาย กาวอย่างนี้ โอ้บ่อรถมีแต่ฝุ่นเว้ย เช็ดไม่ออก เต็มไปหมดเลย พึ่งเจลแล้วเนี่ยเจลล้างมือ เจลล้างมืออยู่ไหน เวลาไม่เห็นปะ สร้างไงตัวเองยังเฮ็ดตามเบิด ถือความเหรอ ฝุ่นหลายหมดบ่ได้เลย ฝุ่นเยอะ ต้องใช้เจลล้างก่อน ฝุ่นเบาะฝุ่นอะไรนะ เฮ้ย
ใครบอกให้ตี
เฮ้ย ฝุ่นบัวมันหลายเลยครับติดเลี้ยวก็บ่ได้ ขยับก็บ่ได้เด้ ขยับปุ๊บเป๋เลย ฝุ่นเบาะเยอะเกิน แกบ่ดึงบ่ จึกเรียบร้อย มาดูกันว่า กล้องไม่รีเซ็ต ตรงรูหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงก็ต้องเอาลงนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ต้องเอาลง ไม่ตรงรู มันไม่สวยนะครับต้องตรง พยายามตรง ตรงไหมตรง อย่า เอาเซตบักกองดอง ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีฝุ่นเอ้ยไม่มีฝุ่นละออง จ้าจ้าจ้า ทำเอาเป็นช่างอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นช่างละ ลุงจะสอนกลไกทุกอย่างเลย
เอาเหี้ยที่ไหนมาไหน เกินนี่หว่า ตรงบังเกอร์เหรอ
ไอตัวเป็นเม็ดนี้อยู่ ในจอนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ เป็นเม็ดเล็กจอ เขาทำมามีฝุ่นนะครับ ไม่ใช่ของเรานะ คือถ้าเขาทำมามีฝุ่นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราละอันนี้เจลล้างมือนะครับ เราขัด ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนมากผมใช้เจลนะ แอลกอฮอล์เจล ขัดหน้าจอ ขัดดูฝุ่น แล้วก็ขัดคราบสกปรกออก นั่นแหละ เจลล้างเหล็ก เจลล้างมือ นั่นแหละ ตัวนี้ สูตรใครสูตรมันนะครับ บางคนเขาเก่งเขาไม่เราสู้ก็ไม่ได้นะ แต่เราก็พยายามติดเองนะ แต่ก่อนติดใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ติดครึ่งชั่วโมง10 นาทีถ้าติดดีๆ10 นาที5 นาที ให้ดู
ไอ้เหี้ยมีตัวเมาของอะไรสัตว์ เพื่อนไอ้สัตว์เลย
รอเข้ามาก็ไม่ได้ว่าจะสะอาด 100% นะ เหมือนสะอาด 100% แต่ไม่สะอาด 100% นะครับเราต้องมาทำความสะอาดใหม่
เดินโผล่มาเลย
ให้สะอาด 100% ฟิล์มตัวนี้มันติดกันรอยเฉยหรอกที่จริงเราเอาออกมันก็ใส กันมีคัตเตอร์ได้กันอะไรได้ไม่รู้จริงหรือเปล่า ให้ดู
ว่าเนี่ย แบบเปรี้ยวๆ
ติดจอตรงแต่ว่าข้างด้านข้างก็
เพื่อนนะ
จอมันอาจจะเนื้อไม่เท่ากันนะก็ได้เท่านี้แหละ ความใสของจอ ดูก่อนว่ามีแผ่นหน้า
เอามึงก็ร่วง มันก็ร่วงเลย
น่าจะเป็นฟิล์มกระจกแล้ว นี่คือการติดนะครับ ติดเสร็จแล้ว แค่นี้เองการติด ที่เหลือก็โยนทิ้งเลย ขยะ นี่คนการติดเองนะ คนอื่นเก่งเราไม่ว่านะครับเราผ่านเอาคนที่ไม่เก่งเลย นี่คือไฟถอยนะครับ เราก็ปิดปึ๊บ เครื่องเล่นนะครับเราก็ ดูก่อนว่าสัมผัสดีหรือเปล่า
แบรนด์ปรับราคาลง 41 เราไม่ขาย 40ยังถูกดียังถูกดีอีกไม่แผ่ว
คิดดีแล้วติลูกเอ้ย สิเอาเขามาเป็นภาระน่ะ แต่เจ้าของก็สิบ่รอด
ความสูงความละเอียดนะครับ
คิดให้ดีดีเด้อ
พันนะครับความละเอียดพัน เดี๋ยวลงซักผ้ากัน
สงได้กินข้าวคั่วหัวหอมลมพัดตองลองมาแต่ใส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น
โอ้ย
งานแต่ง
ลุงไม่ได้ไปไหน
สงสิมีก้อยสิ้นซอยจุเหล่าขาว
ลุงไม่ได้ไป
นอยามแลง
ลุงไม่ได้ไปเที่ยว
มันคือสิมีแหงคันได้จากโบ
โตแล้วอ่ะลุงไม่ได้ไปเที่ยวลุงเปิดเพลง
สาวหนึ่ง ย่างลัดทุ่งมหากำฝากหน้า ละเด
จะดูการ์ตูนเห้รอเดี๋ยว
อ แม้นงานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญ
ดูก่อน
แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็น
โอ้ยมึงไก่เจ็ดคือค่ะเตือน
ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ยลี่ให้อยู่ข้างหลักหัวเฮือนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นขวัญ เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตามมวนหายเป็นหยัง
ลงไป
เฮาคือห้องให้
ไม่ส่องนู่นนะ
เจ็บเป็นตานาย
ไม่ส่องนู่น ไปส่องปลา
มันบ่มวน บัดคนสัวจังอาย มันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็นไง
ติดแค่
มันบ่เหมาะกับไผ
ถ้าเอาจริงๆ5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ใครแน่แต่ไปเลาะหาแสนเหล้า บางคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมา เอา ก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ
เดี๋ยวลุงเซ็ตค่าก่อน
บักคนตัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็น ไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาแสนเหล้า บักคนตัวจังอายผู้ใดสิตาบอดดวงมา เอา ก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ บางคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็น ไง มันบ่เหมาะกับไผ
เรียบร้อย อย่าไปใส่อย่างนั้นเอาออกไป โอ้พวกนี้แม่ง่ายอีหลีว่ะ เสร็จเรียบร้อย
เบิดบ่ว่าเป็นเรื่องเนี่ย
มาเออแม่เป่ากัดมึงนะ แม่เป่ากัดดิ มาพี่ มาลุงไม่ได้ว่ามาเร็ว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  มาเร็วเร็ว เอามาเอามาลุงไม่พาไปเที่ยวนะมึงไม่เอามาเนี่ย เอามาก่อนไฟฉายนะลุงจะไปเตะ ไปส่องปลา เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วลุงพาไปส่องปลา อ่ะ ลีลาครับแม่บอกนี่แม่ตัวน้อยลีลาครับเร็ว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  เร็วเร็ว มาปะ มาเร็ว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  โอ้ยมึงหนีเนาะ มึงอย่าเอาไปใส่ไว้ล้อรถเขามานี่